คอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาเสิร์ฟถึงที่ต้อนรับตรุษจีนแล้วค่ะเพิ่งร้อยเสร็จสดๆเลยจ้ะ กับเชือกเกาหลีขนาดจิ๋วที่สุดสายแรกเต่ามังกรคาบบอลเพชรทำตัวเป็นเต่าหัวเป็นมังกรตัดสองสิ่งมาผนวกด้วยกันความมังคลจึงบังเกิด เต่าเป็นทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และเม็ดบอลเพชรเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า ตัวที่ สอง ปี่เซียะหลังถุงทองคาบเม็ดบอลเพชรสายหนังขนาดจิ๋ว หนึ่งจุดศูนย์ มิลแบบไม่อุ้มน้ำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเหมือนไม่ได้ใส่ อารมณ์ทองคำแท้ๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดูดีไม่ดำไม่ลอกและลายมังกรทองคาบบอลเพชร สายหนังสไตล์แบบเกาหลีแบบไม่อุ้มน้ำเลยจ้ะ ออกแบบมาให้คุณได้ใส่แบบไม่ซ้ำกับใครไออารมณ์ทองคำแท้ในสไตล์แบบมินิมอล ราคาเบาๆ ไม่แรงแค่หลักพัน ได้อารมณ์ทองคำแท้พร้อมมีใบรับประกันให้ด้วยจ้ะ ใครไม่ชอบงานเพชรซอขอแนะนำแบบนี้นะคะบอลทองค่ะบอลทองค่ะร้อนแรงแผดเผาสร้อยคอให้มันดูดีมากๆและใครที่ชอบแบบสไตล์แบบมินิมอลจริง ๆ นะคะ ทองไปเลยจ้ะ เรียบหรูดูดีในสไตล์แบบคนที่ชอบอะไรแบบเบาๆ ร่วมกับก้ามปูทองคำก็ดูเก๋ไม่แพ้กันนะ สินค้า Limited Edition ที่ลักษิริคลองหลวงเท่านั้นค่ะ